พี่น้องไปเข้าห้องน้ำมานะครับ แล้วเดินกลับมา ป๊าด คุ้นบ่เพลงหยังนี่ แม่มาทำไมอ่ะ ไม่มีเหรอทีเนี้ย เต้นหน่อย เต้นหน่อย เลิศ โอเค โอเค บ๊ายบาย เบิ่งติล่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเข้างานนะครับ ตอนแรกว่าสิบ่ได้ถ่ายเด้ แต่ว่าบังเอิญผ่านมานะครับ ไปห้องน้ำกลับมาแล้ว มาพ้อเขาเปิดเพลงอีหล่าพอดี ก็เลยถ่ายให้พี่น้อง แบบความรู้สึกคือแบบว่า อุ๊ย ดีใจนะ ผู้เฮาถ่ายเฮาก็แบบว่าดีใจเด้ แบบเพิ่นอาจจะเป็น FC หรือเปล่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยเปิดเพลงของน้องนะครับ บัดทีนี้ก็เลย นี่ล่ะก็เลยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องว่าสิได้แบบดีใจนำ ก็เลย อุ๊ย ดีใจเด้ มีคนไปเปิดเพลงอีหล่าอิหยังจั่งซี้นะ ก็เลยถ่ายซั้นเด้ พี่น้อง FC สิได้เบิ่งแล้วก็สิได้ยิ้มได้ดีใจนำ แต่เชื่อแล้วว่าหลายๆคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ มื้อหนึ่งนี่ก็สิเปิดแต่เพลงอีหล่านี่แหละ เพราะว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ผ่านคนก่อนจั่งเว้าใหม่ <coughs> ปกติส่วนตัวเอกนี่ เอกสิเป็นคนที่อาบน้ำนานพอสมควร แม่ไปไหน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปหาปลาแดกกินก่อน
โอ๊ย หาปลาแดกกินก่อนพะนะ ส่วนตัวเอกน่ะสิเป็นคนที่ชอบเปิดเพลงในห้องน้ำ ไปไหน ได้สิเว้าบ่จบจักเทื่อ เดี๋ยว สวัสดีครับ
ขวดหนึ่งลูก
สวมโอที
สวมห้านี่ล่ะ
ขอบคุณครับ
ไป เดี๋ยวตามไป
ครับ อ่ะ เริ่มใหม่เนาะ <laughs> เอกน่ะจะเป็นคนที่อาบน้ำนาน เอกเป็นคนอาบน้ำโดนอีหลีเด้ <coughs> ถ้าเอกอาบแบบ เรื่อยๆนี่ เกือบชั่วโมง เอกก็บ่เข้าใจคือเจ้าของแต่ว่าเอกคือเป็นคนที่อาบน้ำโดนแรงแต่ว่าเอกเป็นคนที่อาบน้ำนานจริงๆเพราะว่าเอกจะเปิดคอนเสิร์ตในห้องน้ำยามอาบน้ำเอกรู้สึกว่า มันเปิดเพลงเสียงดังๆในห้องน้ำแล้วก็แบบอาบน้ำไปน้ำเย็นๆจั่งซี้ เอกรู้สึกว่ามันโอเคมันสบายเนื้อสบายตัวแล้วมันก็ได้เต้นได้อิหยังในห้องน้ำไปนำคอนเสิร์ตพู้นเดะเปิดคอนเสิร์ตในห้องน้ำเลยเดะ ก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของอาบน้ำโดนนะครับ แล้วทีเนี้ย พอเปิดมาพ้อเพลงอีหล่าจั่งซี้ ว้าย แฮ่งเต้นใส่อย่างคักเลย แต่เชื่อว่า พี่น้องหลายหลายคนก็ สิเป็นคือเอกนี่ล่ะเชื่อบ่เอกเชื่อจั่งซั้นเดะ เอกว่าพี่น้องก็สิเป็น คือเอกนี่ล่ะก็สิแบบว่า เปิดเพลง โดยเฉพาะ FC หรือว่าแฟนคลับของน้อง เชื่อเลยเลยว่าหลายคนว่าแบบว่าเวลาพักผ่อนเวลากวาดบ้านกวาดเรือนเวลาอาบน้ำ พี่น้องเป็นบ่ จะชอบเปิดเพลงเปิดหมอลำเอกผู้หนึ่งเวลากวาดบ้านกวาดเรือนหรือว่าเวลาอาบน้ำมักสิเปิดเพลงเปิดหมอลำ <laughs> หรือเปล่า อ๋อผ่านเว้ากับแดนเซอร์อยู่เด้อพี่น้องคำว่าหรือเปล่านั่น ที่ชอบ เปิดเพลงเปิดหมอลำ ใน ระหว่างที่ทำความสะอาดแล้วก็เวลาอาบน้ำเนี่ยแล้วก็สิเปิดแรงแรงพร้อมเดะ อืมพอดีเลยแวะมาเจอเจ้าของเพลง
เดี๋ยวพอกันด้านหน้าเวทีแล้วจ้ะเดี๋ยวล่ะ
แต่อันนี้ออก มาอีก
ครับ
บ่นะ
หยุมเลย น้องน้อง ดึงผม ดูดีมีออร่า หยุมแต่แม่ เอาไฟมาติดตรงนี้ เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่พอนนท์อยากได้ลูกอีกวะ
อะไร
ลูกอยากได้เยอะลูกแต่ว่าพ่อจะหาแม่ไหม
ร้อนเหรอเริ่มร้อนคือมื้อวานอีกเหรอ
อ๋อ ที่มีคลิปน่ะเหรอ แม่พอนนท์
โอ้คือพี่มันใหญ่แล้วบ่
ไม่ใช่พ่อหนูไม่ได้เบ๊
ว้ายมันจะแข็งแก่
นี่ยังได้แม่ตื้มอีกบ่ล่ะลูก เอาแม่ตื้มอีกบ่ บ่
อุ้ยผู้หญิงเนี่ยตามสเปคพ่อนนท์เลย
ทุกมือทุกมือเนี่ยที่จะไปฟ้องพี่ผู้หญิงอย่างเดียวเลยเนี่ยมันพ่อไปหาผู้สาวอ่ะ
พ่อนนท์จะได้ลูกสาวบอก พ่อจะได้ลูกสาวบอกพ่อ
เมน เนี่ยลูกสาว
แม่
ลูกชาย
พ่อจะได้ลูกสาว
นี่ลูกสาวใหญ่แล้วเปล่าอีกดอก
หมู่บ้านเห็นยังถามพ่อหมู่บ้านพ่อเห็นยัง
วัน
อ้าวหายแล้ว
ไอ้เลี้ยว โอ้ย
คนเลี้ยงน้องแม่เนี่ย
เอ๊ะอายุอะจอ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 อะไรเลยเลยเอออุ้ยพ่อนนท์ว่าล่ะบ่
ปล่อยนอกกัน
โอ้ยไห้ละวันนี้
บ่เคยเห็นหน้าพ่อนนท์เป็นหยังกัดเพิ่นบัว
เออเอากล้องก็จะสิโฟกัสวันนี้เอา
อยู่เลยแม่ลูกไปหาย
เศร้าหรอบ่
บอกไม่หน่อยไปคลอดออกอยู่ในท้องน่ะ
อะจูจูจูอะมีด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 น้องพ่อนนท์มือมามานี่นี่
โอ้
นี่
โอ้
นี่เห็นบ่พ่อนนท์มาล่ะเห็นบ่ นี่
โอ้ โอ้
เด็กหน่อย
อันไหนมาเลี้ยงน้องเป็นแต่วันนี้
อะจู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 
เอาผู้ใดบ้างนิดหน่อยดีบ่ ห่วยแย่แต่ว่าให้มีผู้เบาเด้ เออแต่ว่าให้ชอบ เอาโมมาใจมือพี่หมอบอกว่าเอาซ้อมไว้แล้วสั่นแต่ว่าให้มีผู้เบาเด้
เรื่องไห้มันมีน้ำตาพ่อกูล่ะ
ไปก่อนไง
ตัวแท้
ก่อนย่างไปที่อุ้มเป็นพอดี ผู้จัดการแต่งตัวอนุมัติ
วันนี้เราจะได้มาวันนี้กันบ้าง
น้องก็ถามน้องรู้อยู่แล้วอันนั้น
เอาขึ้นนะฮักแต่เบิ่งกันกล้อง
ขออนุญาตนะคะพี่น้อง
อะไรเหมย
แต่งหน้าแต่งตาให้น้องพักผ่อนกันนะ
สิไปแข่งคือกันล่ะ
มีเวลาถ่ายแล้ว
ฉากแรกแมันบ่ที่กระฉากแรกคือกัน เอ้าพี่น้องคลิปเวลาครบแล้วน้องกับสีเขาเต้นแล้วพอดีคือกันนะครับ เอกลำลาไปก่อนเด้อ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอกพิวัตรลำเพลิน Official ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
หนูไม่เลี้ยว